ต่อ part สาม
เกี่ยวกระดิ่ง
ตอนนี้กินจะหมดแล้วนะทุกคนนะคือเมื่อกี้มันหยุดอัดรอบที่สองแล้วก็เลยต้องมาต่อ part สามวุ่นวายมากกับคลิปนี้
โอ้
คือจาก อี พี แรกที่คนเห็นน้ำมันยังอยู่เยอะ แต่ทุกคนดูตอนนี้ ตอนนี้เหลือแค่นิดเดียวแล้ว แล้วผมก็อิ่มมาก นี่นะน้ำเติมมาแค่ขวดเดียว เที่ยงคืนมี challenge กินมาม่าเขาบอกว่า จะมีคำถามอะไรสนุกสนุกด้วย
Que hoje vai rolar o tchê tchê
อีกอย่างคือใครทำห้ามกินน้ำด้วย
tchê tchê
โอ้ยเพลงนี้ไม่ได้เปิดนานแล้วโว้ย
tchê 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 Gustavo Lima e você tchê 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 Gustavo Lima e você.
ใคร แพ้มีบทลงโทษ ด้วย
Sai do chão lá! Alô, Goiânia!
ต้องดู
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o velho é bom.
น่าอัดอยู่ปะเนี่ย
Menina, fique à vontade, entre e faça
ผมระแวงกลัวมันจะไม่อัดนะเดี๋ยวมันจะตัดรอบที่สามแล้วผมต้องไปต่อ อี พี สี่มันวุ่นวาย
Me liga, mas tá tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar.
พอเดี๋ยวขอแยกกูเหมือนกินมาม่านะ
อยากให้ทุกคนดูมาก
Tem balada,
ตั้งแต่ อี พี แรกและดู อี พี นี้
madrugada, dançar,
จะหมดละ
pular, que hoje vai rolar o
เก็บปูไว้กินมาม่าต่อเดี๋ยวต้องกินอันนี้ให้หมด
อะไรเรื่องมาคืออย่าง
Gustavo Lima e você tchê tchê tchê
คือแค่นี้ผมก็จะอิ่มแล้วนะ
ดูตะวันเลย
tchê tchê tchê.
ไอ้ผมก็ไปนะ
น้ำก็เตรียมมาแค่ขวดเดียวด้วย
Me olhar, o quê?
นี่ครับของที่เรา
E depois namorar.
นี่คือโฉมหน้าขนมทั้งหมดที่เรากินไป ผมบอกให้มัน
แล้วก็เตรียมตัวกินยาแก้ไอต่อ
ใช่ครับ
พ่อมาพ่อตากันเป็นสี่
เดี๋ยว
มาจีหอย
จีหอยนะครับ ตอนนี้ก็ หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วของสำหรับขนมของเรานะ เฮ้ย แต่ว่าเป็นอีกหนึ่ง challenge ที่ยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราต่อกินมาม่าเลยโอ้ย ไม่รู้จะไหวป่ะนะทุกคนนะคือแค่นี้แบบมันเหนื่อยมากทุกคน
เหมื่อยปากไว้
และประเด็นคือผมก็อิ่มแล้วด้วย
มาม่าเป็ดคืนนี้สามห่อสุดท้าย
นี่ไงทุกคนนะมาเลยเราจะมาดูชมหน้า มาม่าเผ็ดที่เราจะมากินกันนะ มีอยู่ทั้งหมดสามห่อนะในนี้นะ อ่ะนี่มันจะอยู่ในนี้หมดเลย เห็นไหม เนี่ย จะเป็นห่อนี้ที่เราจะกินกันในตอนเที่ยงคืนครับ โอเค โอเค ก็จบไว้เป็นเพียง เท่านี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ติดตาม challenge กินมาม่าเที่ยงคืนด้วยนะ คือไม่รู้เป็นไง ตอนเช้าไม่ทำนะแต่ว่าตอนกลางคืนนี่เราจะมาทำ challenge กันนะ ใครโดนกินแล้วห้ามกินนะแม้แต่หยดเดียวด้วยนะอ่ะ ติดตามนะครับ เฮ้ยหมุนกล้องไม่ได้อันนี้ลำบากเข้าไปใหญ่ จี้หอย